คอมเซ็ตที่ผม recommend มาพร้อมกับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ทรี ดี ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมโคตรดีจะดียังไงได้อะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JIB Channel นะครับ เจอกับผมแบบนี้อยู่กับ COMSET Maru ศูนย์เจ็ดสามห้า ครับ เซตนี้บอกเลยว่าโคตรเด็ดครับ เพราะว่ามาพร้อมกับ ซี พี ยู ที่เป็น ซี พี ยู ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกมโดยเฉพาะครับ มันคือ เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ทรี ดี นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น ซี พี ยู ที่มี ทรี ดี V-Cache ครับ มี cache ที่เยอะกว่า ซี พี ยู ทั่วๆไป เรียกได้ว่าถ้าเป็น ซี พี ยู ที่ระดับเดียวกัน หรือว่าค่ายตรงข้ามระดับเดียวกันนะครับ เจ้าตัวนี้จะแรงกว่าอย่างแน่นอนนะครับ และในส่วนของประสิทธิภาพต่างๆ เดี๋ยวเราจะทดสอบให้ดูกันอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับ สั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ เอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ มีบริการส่งฟรีภายใน ห้า ชั่วโมงกรุงเทพและปริมณฑลและส่งทั่วไทยแน่นอนนะครับ ฮาร์ดแวร์ อุปกรณ์ต่างๆ ได้อะไรมั่ง เดี๋ยวเรามาดูกันทีละชิ้นเลยครับ เริ่มกันที่ตัวพระเอกของเราครับนี่เลย เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ทรี ดี ครับ หน้ากล่องเห็นดูก็รู้ว่าแรงแล้วนะครับ ส่วนการ์ดจอครับ Gigabyte Aero คู่ผสมลงตัวครับ คู่นี้เข้ากันดีเป็นปี่เป็นขลุ่ยแน่นอนนะฮะ ส่วนเมนบอร์ดครับ Gigabyte Aero บี หกห้าศูนย์ จี นะครับ เซตนี้บอกเลยว่าขาวเข้ากันได้ดี และสามารถอัปเกรดเพิ่มเติมได้ในอนาคตด้วยนะครับ ส่วน RAM ครับ ตัวนี้เป็น Corsair Vengeance อาร์ จี บี ดี ดี อาร์ ห้า สามสิบสอง กิกะไบต์ บัสให้มาสูงถึง ห้าพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์เลยทีเดียวนะครับ ส่วน เอส เอส ดี ครับ ตัวนี้ ดับเบิลยู ดี Black หนึ่ง เทราไบต์ เอส เอ็น เจ็ดเจ็ดศูนย์ ดำดีและแรงมากๆครับ ส่วนชุดน้ำครับ ตัวนี้ติดตั้งด้านหน้าเคสนะครับ เป็น Corsair เอช หนึ่งห้าศูนย์ ไอ Elite Capellix นะครับ ชุดน้ำ สาม ตอน มีพัดลม สาม ตัว ติดไฟ อาร์ จี บี ดูดีสวยงามทุกมุมมองนะครับ ส่วน Power Supply ครับ Corsair แปดห้าศูนย์ อี แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ พัทโกนะครับ และสุดท้ายครับ กับเคส Corsair สี่พัน ดี ขาวๆ สวยๆ ติดไฟพัดลมจัดไป สอง ตัวเน้นๆนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยพัดลมหม้อน้ำ สาม ตัว ด้านบนพัดลม หนึ่ง ด้านหลังพัดลม หนึ่ง มีพัดลมทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ เรื่องการระบายความร้อนไม่ต้องห่วงเลย ติดชุดน้ำด้านหน้าเคส ก็ไม่ทำให้ตัวเครื่องร้อนมากจนเกินไปอย่างแน่นอนนะครับ เซตนี้บอกเลยว่าน่าใช้งาน และประสิทธิภาพการทำงานการเล่นเกมจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาเริ่มกันที่เกมแรกครับ กับเกม Valorant ครับ เกมนี้ โอ้โห frame rate วิ่งอยู่ สามสี่ร้อย เฟรมนะฮะ ถือว่าสูงมากครับ ปรับ setting เป็น สี่ เค High ได้ขนาดนี้ถือว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับ RAM ใช้ไป สิบเอ็ด กิกะไบต์ ซี พี ยู ครับทำงานเบาๆ แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ ที่ความละเอียด สี่ เค เลยนะ และการ์ดจอครับทำงานเต็มที่ที่ประมาณ เก้าสิบสามถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียกได้ว่ารีดออกมาทุกหยดสำหรับเกม Valorant เนี่ยเล่นไปพร้อม stream เกมไปได้เป็นเกมฟรีที่น่าโหลดมาเล่นและเกมที่ต้องไวด้วยดังนั้น frame rate ยิ่งเยอะยิ่งได้เปรียบนะครับและถ้าใครฝีมือดีๆนะครับสามารถเล่นไปพร้อมโชว์ฝีมือไปได้ไม่มีติดขัดอย่างแน่นอนครับกับเกม Valorant ต่อกันครับกับเกม พับจี ครับ เกมนี้ปรับภาพ สี่ เค High อีกเช่นกันนะครับ สี่ เค frame rate วิ่งอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ต้นๆ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม ถัดมาครับที่ ซี พี ยู นี่ก็ใช้งานประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เช่นกันนะครับ และการ์ดจอทำงานเต็มที่ไม่มีคอขวดนะครับ อุณหภูมิหูเย็นมาก หกสิบห้า องศาเซลเซียส คือเจ้าตัว เจ็ดพันแปดร้อย เอ็กซ์ ทรี ดี เนี่ยไม่ได้ร้อนเลยนะครับ แล้วก็สามารถเล่นเกมได้อย่างลื่นไหลด้วย ดังนั้นเล่นไปพร้อมสตรีมเกมไปได้ แรม สามสิบสอง กิกะไบต์ เหลือกินเหลือใช้กับการสตรีมเกมที่ความละเอียด สี่ เค นะครับ มาครับที่เกม Spider-Man Remaster Marvel Edition นะครับ เกมนี้ปรับภาพเป็น สอง เค High นะครับ frame rate นี้ก็โอ้โหจะแตะ สองร้อย เฟรมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ฉากต่อสู้ต่างๆเนี่ยรวดเร็วทันใจว่องไวแน่นอนนะครับ การทำงานของ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี และการ์ดจอ NVIDIA สอดคล้องเข้ากันได้เป็นอย่างดีนะครับ การประมวลผล Ray Tracing ต่างๆ มาแบบครบแน่นอนนะฮะ ดังนั้นเล่นเกมพร้อมสตรีมเกมไม่ได้ไม่มีปัญหาครับ เล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้แน่นอน ถ้าคุณเล่น Spider-Man แล้วภาพสวยได้ขนาดนี้ที่ความละเอียด สี่ เค นะครับ ถัดมาครับที่เกม Cyberpunk ครับ ปรับภาพ สอง เค Quality เป็น High นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมอีกเกมหนึ่งที่สเปคกินค่อนข้างเยอะมาก ซี พี ยู ใช้งานไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การ์ดจอทำงานเต็มที่ ทำงานร่วมกับ ซี พี ยู ได้เป็นอย่างดี ไม่มีคอขวดนะครับ เป็นเกมแบบ Single Player ที่รายละเอียด detail ฉากต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับ frame rate ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมณตอนนี้นะครับ ใช้ RAM ไป สิบเอ็ดจุดห้า กิกะไบต์ ดังนั้นครับ เกมอย่าง Cyberpunk หรือว่าเกม Spider-Man ที่เป็นเกมกราฟิกแบบ Triple A สามารถเล่นได้ลื่นขนาดนี้นะครับเกมอื่นๆบนโลกใบนี้คุณก็สามารถเล่นได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ยังรองรับเกมที่จะตามมาในอนาคตได้ด้วย เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับ คอมเซ็ต Maru ศูนย์เจ็ดสามห้า เซตนี้ครับ ด้วยขุมพลัง เอ เอ็ม ดี Ryzen เจ็ด เจ็ดแปดศูนย์ศูนย์ เอ็กซ์ ทรี ดี นะครับ เซตนี้ก็เลยเป็นเซตที่ใครเห็นแล้วก็ต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับ เพราะว่าราคาปกติของมันนะครับอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหกพันห้าร้อยสี่สิบ บาทนะครับ แต่ลดลงมาครับเหลือเพียงแค่ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนั่นเองนะครับ ถือว่าเป็นคอมเซตที่คุ้มมาก และยังสามารถผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นานสูงสุด สิบ เดือนได้อีกด้วยนะครับ รวมถึงการดีไซน์งานออกแบบการประกอบเนี่ยมันขาวลงตัวแหมดูดีทุกมุมมองจริงๆนะฮะเคส Corsair เนี่ยบอกเลยว่า masterpiece นะครับ ส่วนเรื่องการเล่นเกมครับ อย่างที่ test ไปคือ สี่ เค สบาย สอง เค สบาย ปรับกราฟิกให้เหมาะสม เล่นได้ทุกเกมบนโลกใบนี้ frame rate ทะลุร้อยแน่นอนนะครับ นอกจากนี้เองเรื่องการทำงาน เช่น ตัดต่อวิดีโอเนี่ยคืองานสำคัญเลยนะครับ ใครซื้อไปตัดต่อวิดีโอ คุณตัดต่อความละเอียด สี่ เค render ได้สบาย ถึงแม้ว่า ซี พี ยู ออกแบบมาเพื่อการเล่นเกม แต่งานด้าน production การทำงานต่างๆ บอกเลยว่าไม่แพ้กับ ซี พี ยู ทั่วๆไปอย่างแน่นอนนะครับ และก็ยัง render ได้อย่างรวดเร็วว่องไว มี clock speed ที่สูงเกินกว่า ห้า กิกะเฮิรตซ์ในการทำงานยิ่งติดชุดน้ำสามตอนไปด้วยเนี่ย ซี พี ยู บอกเลยว่าเร็วทะลุโลกนะครับ ส่วนการ์ดจอก็มี เอ ไอ ในการช่วยประมวลผลด้วยทำให้การถอดรหัส encode วิดีโอต่างๆทำได้อย่างรวดเร็วว่องไว ส่วนงานอื่นๆนะครับ เช่นงานกราฟิก ออกแบบภาพทำ Illustrator หรือว่างานครีเอทีฟต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เป็นคอมที่ตอบโจทย์ได้ทุกการทำงานทุกไลฟ์สไตล์แน่นอนนะครับ ส่วนใครที่สนใจมาสั่งซื้อกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จ ไอ บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ได้เลยนะครับ และที่พิเศษนะครับคือการรับประกัน เมื่อคุณซื้อคอมจาก JIB ไปนะครับ เกิดมีปัญหาชิ้นส่วนไหนก็ตามแต่นะครับ เสียเราเปลี่ยนสวนให้ทันทีนะครับภายใน สามสิบ วันเลยนะครับ ดังนั้นมาซื้อกันได้ที่ JIB ครับ วันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันและอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ JIB Channel ด้วยนะครับ ส่วนผมขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย